มาดูวิธีการเตรียมฐานรากและติดตั้งเสาเหล็กกันนะครับ วันนี้เสาเหล็กเราจะใช้ H Beam ตัวนี้คือ J-Bolt นะฮะ J-Bolt เนี่ยเราจะทำการฝังในตอม่อ ซึ่ง J-Bolt เนี่ยจะมีขนาด สิบหกมิลลิเมตรยาว สี่สิบเซนติเมตรในการติดตั้งเนี่ย เราก็ต้องเตรียมฐานรากก่อน โดยฐานรากจะมี สอง ชนิดด้วยกันก็คือมีฐานแผ่หรือเสาเข็มขึ้นอยู่ชนิดของดิน ทำการก่อสร้างนะครับ โดยมีตัวฐานรากแล้วก็ตอหม้อ ตอหม้อเนี่ยเราจะให้สูงจากพื้นดินอย่างน้อย ยี่สิบเซนติเมตรเพื่อป้องกันความชื้น นำ J-Bolt ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ มาทำการเชื่อมติดกับตอหม้อ แล้ววางแผ่นเพลทให้ได้ระดับ จากนั้นนะครับ ก็ทำการตั้งแบบตัวตอหม้อ แล้วก็เทคอนกรีต ปรับระดับแผ่นเพลทให้ได้ระดับ จากนั้นนะครับก็เทคอนกรีตที่เราเรียกว่า non-shrink ระหว่างแผ่นเพลทกับตอหม้อ ตัวคอนกรีตเนี่ย จะเป็นคอนกรีตชนิดพิเศษที่ลดการหดตัวแล้วก็มีกำลังอัดสูงนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง เก้าร้อย เค เอส ซี ทีเดียว เมื่อตอหม้อเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการติดตั้งเสาเหล็กนะครับ อาจจะใช้เครนยกนะฮะ แล้วก็ปรับให้ได้ระดับ เมื่อได้ระดับก็ทำการเชื่อม จากนั้นนะครับก็ทำการขัดและก็ทากันสนิม ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มี